เริ่มต้นความสว่างด้วยหลอด LED GPNE R Series มีให้เลือกทั้งหมด ห้า รุ่น เริ่มที่รุ่น อาร์ หนึ่ง กำลังวัตต์ ยี่สิบแปด วัตต์ หกพัน เค ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สาม ปี รุ่น อาร์ สอง กำลังวัตต์ สามสิบสอง วัตต์ มี สอง สีในหลอดเดียว ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สาม ปี รุ่น อาร์ สาม กำลังวัตต์ สามสิบห้า วัตต์ หกพัน เค ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ประกันสินค้า สาม ปี รุ่น อาร์ สี่ กำลังวัตต์ ห้าสิบห้า วัตต์ หกพัน เค ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สาม ปี และรุ่น อาร์ ห้า รุ่นใหม่ล่าสุด เจ็ดสิบห้า วัตต์ ห้าพันห้าร้อย เค ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สาม ปีเต็ม พิเศษ หากคุณลงทะเบียนสำหรับรุ่น อาร์ ห้า ประกันสินค้าเพิ่ม หนึ่ง ปี รวมรับประกันสินค้า สี่ ปี คุณสามารถเลือกความสว่างได้เลย ถ้าหากคุณสนใจ ติดต่อมาหาเราได้เลยที่ GPNE Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ